บทที่1สงครามแห่งโชคชะตา เสียงกลองศึกดังระรัว ขับเคลื่อนให้เหล่าทหารวิ่งกรูเข้าสู่สนามรบ ความตึงเครียดแผ่ซ่านไปทั่ว แม่ทัพซ่ง เตรียมพร้อมอย่าให้ศัตรูฝ่ากำแพงเข้ามาได้ ทหาร รับทราบ แม่ทัพซ่ง ในอีกฝั่งหนึ่งของสนามรบ แม่ทัพหานยืนอยู่บนหลังม้า มองดูสนามรบด้วยสายตาที่เด็ดเดี่ยว แม่ทัพหาน กองทัพของเราจงกล้าหาญจงต่อสู้เพื่อชัยชนะ ทหารฝ่ายหาน เพื่อแม่ทัพหานเพื่อแผ่นดิน บทที่2การพบกันในสนามรบ ทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างดุเดือด ดาบและหอกฟาดฟันกันเป็นระลอก เสียงตะโกนดังทั่วสนามรบ แม่ทัพซ่ง สู้ให้ถึงที่สุดอย่าละทิ้งเพื่อนร่วมรบของเจ้า ระหว่างการต่อสู้ที่ดุเดือด แม่ทัพซ่งและแม่ทัพหานสบตากัน ท่ามกลางการประหัตประหาร แม่ทัพซ่ง เจ้าคือแม่ทัพหาน แม่ทัพหาน ใช่ข้าเอง เจ้าคือศัตรูของข้า ทั้งสองคนเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด ดาบฟาดฟันกันด้วยความแม่นยำและแรงใจที่ไม่มีใครยอมแพ้ ความสามารถของทั้งสองใกล้เคียงกันจนเกิดความประทับใจในกันและกันโดยไม่รู้ตัว แม่ทัพซ่ง เจ้าเก่งจริงข้าต้องยอมรับ แม่ทัพหาน เจ้าก็เช่นกันข้าไม่เคยพบคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้มาก่อน การต่อสู้หยุดชะงักเมื่อทหารของทั้งสองฝ่ายเข้ามาขัดขวาง ทั้งสองถูกแยกจากกัน แต่สายตาของพวกเขายังจับจ้องกันและกันอย่างไม่ละสายตา หลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลง ทั้งสองฝ่ายถอยกลับไปยังค่ายของตน แต่ความคิดถึงแม่ทัพฝ่ายตรงข้ามยังคงอยู่ในใจของทั้งสอง ค่ำคืนหนึ่งแม่ทัพซ่งออกเดินทางไปยังป่าลึกเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ ท่ามกลางความเงียบสงัดเขาได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคน แม่ทัพซ่ง ใครออกมาเดี๋ยวนี้ แม่ทัพหานเดินออกมาจากเงามืด ใบหน้าของเขาส่องประกายในแสงจันทร์ แม่ทัพหาน ข้าเองแม่ทัพหานข้ามาเพราะอยากพบเจ้า แม่ทัพซ่ง เจ้าทำไมถึงมาที่นี่ แม่ทัพหาน ข้ารู้สึกถึงบางอย่างระหว่างเรา ข้าไม่สามารถละเลยความรู้สึกนี้ได้ แม่ทัพซ่ง เราคือศัตรูกันนะ เจ้าไม่ควรมาใกล้ข้า แม่ทัพหาน แต่ในใจข้า ข้ารู้สึกว่ามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสงคราม ความรู้สึกที่ข้าไม่สามารถต้านทานได้ ทั้งสองคนนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ ความเงียบสงัดทำให้พวกเขาได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน แม่ทัพซ่ง เจ้ามีครอบครัวแล้วไม่ใช่หรือ แม่ทัพหาน ใช่ข้ามีภรรยาและลูก ข้ารักพวกเขา แต่ความรู้สึกที่ข้ามีต่อเจ้า มันแตกต่างและลึกซึ้ง แม่ทัพซ่ง เราควรหยุดพบกันแบบนี้ มันผิดและอันตราย แม่ทัพหาน ข้ารู้ แต่ข้าไม่สามารถหยุดคิดถึงเจ้าได้ ข้าอยากรู้จักเจ้ามากขึ้น แม่ทัพซ่งมองดูแม่ทัพหานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกสับสน แต่ก็มีความอ่อนโยนในสายตานั้นด้วย แม่ทัพซ่ง ข้าเองก็เช่นกัน ข้าไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน แม่ทัพหาน ถ้าเช่นนั้น เราสามารถพบกันอีกได้ไหม อย่างน้อยก็ในคืนนี้ แม่ทัพซ่ง ข้าไม่แน่ใจว่าเราควรทำเช่นนี้หรือไม่ แต่ข้าก็ไม่อยากให้คืนนี้จบลง ทั้งสองคนใช้เวลาคุยกันถึงเรื่องราวในชีวิตของพวกเขา พวกเขาเริ่มเปิดใจและแชร์ความรู้สึกที่ไม่เคยบอกใครมาก่อน ความใกล้ชิดและความเข้าใจเริ่มเติบโตขึ้นในใจของทั้งสอง คืนผ่านไปอย่างรวดเร็ว แม่ทัพซ่งและแม่ทัพหานเริ่มรู้สึกถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งขึ้น แม่ทัพหาน ข้าคงต้องกลับแล้ว ก่อนที่ใครจะสังเกตเห็นการหายไปของข้า แม่ทัพซ่ง ข้าเข้าใจ ข้าหวังว่าเราจะได้พบกันอีก แม่ทัพหาน ข้าก็หวังเช่นนั้น คืนนี้ทำให้ข้าได้รู้ว่าความรักไม่จำเป็นต้องมีขอบเขต ข้ารู้สึกถึงความรักที่แท้จริง แม่ทัพซ่ง เจ้าทำให้ข้ารู้สึกถึงสิ่งที่ข้าไม่เคยรู้สึกมาก่อน ข้าจะจดจำคืนนี้ตลอดไป ทั้งสองโอบกอดกันครั้งสุดท้ายก่อนที่แม่ทัพหานจะจากไป ความรู้สึกของพวกเขาถูกผูกมัดด้วยความรักที่ไม่สามารถแสดงออกได้ในสายตาของโลก แม่ทัพซ่งยืนมองดูแม่ทัพหานเดินจากไป ความรักและความเศร้าสลับกันในใจของเขา เขารู้ว่าเส้นทางนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ก็ไม่สามารถห้ามความรู้สึกของตนเองได้ หลังจากนั้นทั้งสองคนพบกันในที่ลับในป่าลึกหลายครั้ง ความสัมพันธ์ของพวกเขายิ่งลึกซึ้งขึ้นและความรักก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น แต่ทั้งสองรู้ดีว่าความรักครั้งนี้ เต็มไปด้วยความเสี่ยงและความเจ็บปวดที่จะตามมาในภายหลัง บทที่ 3 สงครามที่ไร้จุดจบ หลังจากพบกันหลายครั้งในป่าลึก ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ทัพทั้งสองเริ่มเปลี่ยนไป คืนหนึ่งท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องลงมาผ่านกิ่งไม้ ทั้งสองนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น แม่ทัพซ่ง เราควรหยุดพบกัน แม่ทัพหาน ข้ารู้ แต่มันก็ยากที่จะหยุดข้ารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ลึกซึ้งในใจข้า แม่ทัพซ่ง ข้าเองก็เช่นกัน แต่เจ้ามีภรรยาและลูกแล้ว แม่ทัพหาน ข้ารู้ข้ารักพวกเขา แต่ข้าก็รักเจ้าเช่นกันมันคือความจริงที่ข้าหนีไม่พ้น ทั้งสองคนจ้องมองกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึก สายลมที่พัดผ่านทำให้ใบไม้สั่นไหว เสียงหัวใจของพวกเขาดังขึ้นเรื่อยๆ แม่ทัพซ่ง เราไม่ควรทำเช่นนี้ แต่มันก็ยากที่จะห้ามใจ แม่ทัพหาน เจ้ารู้ไหม ข้าไม่เคยรู้สึกเช่นนี้กับใคร ข้ารู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้เจ้า แม่ทัพซ่ง ข้ารู้ ข้ารู้สึกเช่นเดียวกัน แม่ทัพหานค่อยๆขยับเข้ามาใกล้แม่ทัพซ่ง สายตาของพวกเขาจับจ้องกันอย่างลึกซึ้ง ก่อนที่แม่ทัพหานจะเอื้อมมือมาแตะใบหน้าของแม่ทัพซ่งอย่างอ่อนโยน แม่ทัพซ่ง หาน แม่ทัพหาน ข้าต้องการเจ้า พวกเขาโน้มเข้าหากัน ริมฝีปากของพวกเขาสัมผัสกันอย่างนุ่มนวล แรงปรารถนาที่สะสมมานานระเบิดออกมา ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องลงมา แม่ทัพซ่ง หานเราควรหยุด แต่ข้าไม่สามารถ แม่ทัพหาน ข้ารู้ ข้าเองก็เช่นกัน พวกเขาโอบกอดกันแน่นขึ้น ความร้อนแรงและความรักที่พวกเขามีต่อกันทำให้พวกเขาลืมความเป็นจริงไปชั่วขณะ แม่ทัพซ่ง ข้าไม่อยากให้คืนนี้จบลง แม่ทัพหาน ข้าก็เช่นกัน ข้าต้องการอยู่กับเจ้า ในความมืดที่เงียบสงัด พวกเขาปลดเปลื้องอาภรณ์และสัมผัสกันด้วยความรักที่ลึกซึ้ง เสียงหัวใจของพวกเขาเต้นรัวเข้าจังหวะเดียวกัน แม่ทัพซ่ง ข้ารักเจ้าหาน แม่ทัพหาน ข้ารักเจ้าเช่นกันซ่ง พวกเขาแสดงความรักกันอย่างหมดจด ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องสว่าง พวกเขารู้ว่าเส้นทางนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคและความเจ็บปวด แต่ความรักที่พวกเขามีต่อกันนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะห้ามใจได้ แม่ทัพซ่ง ข้าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร แต่คืนนี้ข้าอยากอยู่กับเจ้า แม่ทัพหาน ข้าก็เช่นกัน คืนนี้เป็นของเรา ทั้งสองคนนอนเคียงข้างกันภายใต้แสงจันทร์ ความรักและความรู้สึกของพวกเขาผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ทั้งสองรู้ดีว่าความรักนี้อาจไม่ยืนยาว แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ บทที่ 4 ความลับที่เปิดเผย เมื่อความลับของแม่ทัพหานถูกเปิดเผยภรรยาของเขารู้เรื่องนี้ ภรรยาของหาน ท่านไปพบกับเขาจริงหรือ แม่ทัพหาน ข้าขอโทษข้าไม่เคยตั้งใจจะทำให้เจ้าเสียใจ ภรรยาของหาน ท่านทำให้ข้าและลูกต้องทุกข์ทรมาน ท่านคิดถึงเราไหม แม่ทัพหาน ข้าคิดถึงเสมอ แต่ข้าก็หยุดรักเขาไม่ได้ ภรรยาของหาน ท่านไม่เพียงแต่ทรยศข้า แต่ท่านยังทรยศต่อลูกของเรา ท่านรู้ไหมว่ามันทำให้พวกเรารู้สึกอย่างไร แม่ทัพหาน ข้ารู้ ข้าเสียใจ ข้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกนี้ได้ น้ำตาไหลลงบนใบหน้าของภรรยาหาน เธอสะอื้นออกมาอย่างไม่สามารถกั้นน้ำตาได้ ภรรยาของหาน ท่านเคยบอกว่าข้าคือทุกอย่างของท่าน แล้วทำไมท่านถึงทำเช่นนี้กับข้า แม่ทัพหาน ข้าไม่เคยต้องการทำร้ายเจ้า ข้ารักเจ้าและลูกเสมอแต่ความรู้สึกที่ข้ามีต่อแม่ทัพซ่ง มันเกินกว่าที่ข้าจะควบคุมได้ ภรรยาของหาน แล้วข้าและลูกล่ะ พวกเราจะเป็นอย่างไรต่อไป แม่ทัพหาน ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อชดเชยความผิดของข้า ข้าจะไม่ทิ้งพวกเจ้า ภรรยาของหาน แต่ท่านก็ไม่สามารถลบล้างความทรมานที่ท่านสร้างไว้ในหัวใจของพวกเราได้ ท่านทำให้ข้ารู้สึกเหมือนเป็นเพียงเงา แม่ทัพหาน ข้ารู้ ข้าจะพยายามแก้ไขทุกอย่าง ข้าแค่อยากให้เจ้ารู้ว่าข้ารักเจ้า ภรรยาของหาน รักหรือ ท่านรักข้าแต่ท่านก็ไปหาคนอื่น ท่านทำให้ข้ารู้สึกเหมือนสิ่งที่ท่านมีต่อข้าไม่สำคัญ ภรรยาของหานเดินออกไปจากห้อง ทิ้งให้แม่ทัพหานยืนอยู่ในความเศร้าและความสำนึกผิดที่ท่วมท้นใจของเขา แม่ทัพหาน ข้ารู้ ข้าผิด ข้าเสียใจ แม่ทัพหานนั่งลงที่โต๊ะมองดูภาพครอบครัวที่วางอยู่ตรงหน้า เขาไม่สามารถห้ามน้ำตาที่ไหลลงมาได้ ความรักที่เขามีต่อแม่ทัพซ่งทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดที่เขาสร้างขึ้นเอง ค่ำคืนนั้นผ่านไปอย่างยาวนาน แม่ทัพหานนอนไม่หลับ คิดถึงภรรยาและลูกที่เขาทำให้ต้องทนทุกข์ทรมาน และความรักที่ไม่อาจลบล้างได้ต่อแม่ทัพซ่ง วันรุ่งขึ้น แม่ทัพหานตัดสินใจไปพบแม่ทัพซ่งอีกครั้ง ท่ามกลางความเงียบสงบของป่าลึก แม่ทัพหาน ซ่งข้าต้องบอกเจ้าว่า แม่ทัพซ่ง ข้ารู้ ข้ารู้ว่ามันยากสำหรับเจ้า ข้ารู้ว่าเจ้าต้องเลือกระหว่างครอบครัวและความรักของเรา แม่ทัพหาน ข้ารักเจ้า แต่ข้าก็ไม่อาจละทิ้งภรรยาและลูก ข้ารู้สึกผิดที่ทำให้พวกเขาต้องทุกข์ทรมาน แม่ทัพซ่ง ข้าเข้าใจข้าไม่ต้องการให้เจ้าต้องเลือกระหว่างความรักกับครอบครัว ข้าจะถอยออกไปเพื่อให้เจ้ามีความสุขกับครอบครัวของเจ้า แม่ทัพหาน ไม่ ข้าไม่ต้องการให้เจ้าจากไปข้าเพียงแค่ต้องการเวลา ข้าต้องการหาทางที่จะทำให้ทุกคนมีความสุข แม่ทัพซ่ง เจ้าต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ข้าจะคอยอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ ไม่ว่าเจ้าจะตัดสินใจอย่างไร น้ำตาไหลลงมาจากดวงตาของทั้งสองคน พวกเขาโอบกอดกันท่ามกลางความเจ็บปวด และความรักที่ไม่อาจแสดงออกได้ แม่ทัพหาน ข้ารักเจ้า ข้าจะไม่ลืมความรักที่เรามีต่อกัน แม่ทัพซ่ง ข้าก็เช่นกัน ข้าจะคอยอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอไม่ว่าเจ้าจะต้องเผชิญกับอะไร ความรักที่ไม่อาจแสดงออกได้ทำให้ทั้งสองคนต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและความสับสนในใจ แต่พวกเขาก็ยังคงรักกันเสมอ ไม่ว่าความรักครั้งนี้จะเป็นไปได้หรือไม่ก็ตาม บทที่ 5 ดาบปลายใจ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างแม่ทัพซ่งและแม่ทัพหาน เกิดขึ้นท่ามกลางสนามรบที่แสนดุเดือด เสียงดาบและโล่ปะทะกันอย่างไม่มีหยุดพัก แม่ทัพซ่ง ข้าต้องฆ่าเจ้าตามหน้าที่ของข้า แม่ทัพหาน ข้ารู้ ข้าพร้อมที่จะสละชีวิต แต่ข้าอยากให้เจ้ารู้ว่าข้ารักเจ้าเสมอ ทั้งสองคนมองตากันอย่างหนักแน่น ความรักที่พวกเขามีต่อกันทำให้พวกเขาไม่สามารถทำร้ายกันได้ ดาบของพวกเขาชะงักกลางอากาศ แม่ทัพซ่ง ทำไมเจ้าต้องทำให้มันยากเช่นนี้ หาน ทำไมเจ้าถึงต้องมาทำให้ข้ารู้สึกเช่นนี้ แม่ทัพหาน ข้าขอโทษ ข้าไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นเช่นนี้ ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องเจ็บปวด ทหารของทั้งสองฝ่ายล้อมรอบพวกเขารอคอยคำสั่งจากแม่ทัพของตนเอง แต่ไม่มีใครกล้าทำร้ายแม่ทัพของอีกฝ่าย ท่ามกลางความสงบที่แสนอึดอัด แม่ทัพซ่ง หาน เราคงไม่สามารถกลับไปยังที่ที่เราเคยเป็นได้อีกแล้ว แม่ทัพหาน ข้ารู้ ข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าต้องเผชิญกับสิ่งนี้ข้ารักเจ้า แต่ข้าก็ไม่สามารถทำร้ายครอบครัวของข้าได้ แม่ทัพซ่ง ข้ารู้ข้าจะทำสิ่งที่ถูกต้อง แม่ทัพซ่งตัดสินใจวางดาบลง ท่ามกลางสายตาที่ประหลาดใจของทั้งสองฝ่าย เขากล่าวคำสุดท้ายก่อนที่จะหันหลังกลับไป แม่ทัพซ่ง จงทำในสิ่งที่เจ้าต้องทำ ข้าจะไม่ขวางเจ้าอีกแล้ว แม่ทัพหาน ข้าขอบคุณ ข้าจะไม่ลืมความรักของเรา แม่ทัพซ่ง ข้าจะรักเจ้าเสมอหาน ทันใดนั้นเอง ทหารฝ่ายแม่ทัพหานก็ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เขาพุ่งเข้าใส่แม่ทัพซ่งด้วยความโกรธและความต้องการปกป้องแม่ทัพของตนเอง ทหาร ท่านแม่ทัพ ระวัง แม่ทัพหานพยายามหยุดทหารของตนเอง แต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป ดาบของทหารปักลงที่อกของแม่ทัพซ่ง ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แม่ทัพหาน ไม่ ซ่ง แม่ทัพซ่งล้มลงกับพื้น เลือดไหลอาบหน้าอก เขามองดูแม่ทัพหานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวด แม่ทัพซ่ง หานข้ารักเจ้าเสมอ แม่ทัพหาน ข้าเสียใจข้าขอโทษข้ารักเจ้า แม่ทัพซ่งพยายามยิ้มแม้จะเจ็บปวด ริมฝีปากของเขาเผยคำสุดท้ายก่อนที่ดวงตาจะปิดสนิท แม่ทัพซ่ง ข้าจะรักเจ้าตลอดไป แม่ทัพหานกอดร่างของแม่ทัพซ่ง น้ำตาไหลลงมาจากดวงตาของเขา ความเจ็บปวดและความเศร้าท่วมท้นใจ ท่ามกลางเสียงสงครามที่ยังคงดำเนินต่อไป แม่ทัพหาน ข้าสาบาน ข้าจะไม่มีวันลืมเจ้า ข้าจะรักเจ้าเสมอ ความรักที่ไม่สามารถแสดงออกได้ของแม่ทัพทั้งสองถูกทิ้งไว้กลางสนามรบ ร่างของแม่ทัพซ่งถูกทหารฝ่ายหานนำกลับไปยังค่ายเพื่อทำพิธีศพอย่างสมเกียรติ ในขณะที่แม่ทัพหานต้องเผชิญกับความเศร้าและความสำนึกผิดที่ไม่มีวันจางหาย ท่ามกลางความเงียบสงบของค่ำคืนหนึ่ง แม่ทัพหานยืนอยู่หน้าแท่นบูชาที่เขาตั้งขึ้นเพื่อระลึกถึงแม่ทัพซ่ง เขามองดูดาวบนท้องฟ้าและพูดกับตัวเอง แม่ทัพหาน ซ่ง ข้าหวังว่าเจ้าจะได้พบความสงบข้าจะรักเจ้าเสมอ แม้ในชีวิตนี้ข้าจะไม่สามารถอยู่กับเจ้าได้ แต่ในหัวใจของข้าเจ้าจะอยู่ตลอดไป บทส่งท้าย ความรักที่ยั่งยืน หลายปีผ่านไป แม่ทัพหานยังคงจดจำความรักที่เคยมีอยู่ในใจ เสมือนดาบที่ปักลงไปในใจเขาตลอดชีวิต แม่ทัพหาน ข้าจะไม่ลืมเจ้า ความรักของเราจะคงอยู่ในใจข้าเสมอ ทหาร แม่ทัพหาน ท่านคือฮีโร่ของเรา แม่ทัพหาน ฮีโร่หรือ ข้าแค่คนที่พ่ายแพ้ในความรัก เรื่องราวจบลงด้วยความเศร้าและความรักที่เป็นไปไม่ได้ แต่ยังคงอยู่ในใจแม่ทัพหานตลอดชีวิต